คุณเห็นใบไม้ใบเดียวไม่ได้หมายความว่าคุณเห็นความสวยงามทั้งผืนป่าโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์จากกรณีครอบครัวหนึ่งมีแม่และลูกอยู่ในบ้านตามลำพังสองคน บ่ายวันหนึ่งแม่ต้องการทานแอปเปิลจึงบอกให้ลูกไปหยิบแอปเปิลในตู้เย็นมา แล้วสักพักหนึ่งลูกก็เดินถือแอปเปิลมาสองผล ผลที่หนึ่งลูกก็กัดเข้าไปหนึ่งคำ แล้วผลที่สองลูกก็กัดอีกหนึ่งคำด้วยเช่นกัน แม่รู้สึกโกรธและหงุดหงิดมาก ว่าทำไมเขาเลี้ยงลูกยังไงถึงได้มีนิสัยอย่างนี้ แล้วเมื่อโตขึ้นลูกจะอยู่ในสังคมได้อย่างไรในเมื่อเป็นคนที่นิสัยไม่ดีอย่างนี้ ด้วยความคิดฟุ้งซ่านจึงอยากจะทำโทษลูกต่างๆ นานา และในขณะเดียวกันลูกเดินมาถึงข้างหน้าแม่ แล้วหยิบยื่นแอปเปิลให้แม่หนึ่งผล แล้วบอกว่า คุณแม่คะ แอปเปิลผลนี้เป็นผลที่หวานที่สุดหนูเอามาให้แม่ หลังจากนั้นแม่ถึงกับน้ำตาซึม เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดอะไร เวลาเราเห็นอะไร เราอย่าเพิ่งตัดสินใจด่วน เพราะว่ามันอาจจะทำลายความรู้สึกที่ดีเราไปตลอดชีวิต เราเองควรจะฟังความรอบข้าง ควรจะมีข้อมูล หรือควรจะฟังเหตุผลจากคนอื่นประกอบด้วย สิ่งที่ต่างๆเหล่านี้ครับ มันเป็นความคิดได้ แต่เราจะต้องปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดของเรา เพื่อที่จะไม่ทำให้เรารู้สึกเจ็บใจ และไม่ให้อภัยตัวเองไปตลอด เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ